สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมนะผมแล้วก็อีเวนต์ทั้งหมดนะผมที่จะมาให้เปิดในวันจันทร์นะผมหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับพรุ่งนี้นะผมเป็นวันจันทร์ที่ 25 นั่นเองนะครับก็ทางตัวเกมนะผมก็จะเริ่มใส่อีเวนต์ใหม่ๆนะผมหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆเข้าไปนะครับผม9โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับแล้วมาดูกันนะครับผมว่าจะมีกิจกรรมหรืออีเวนต์ใหม่ๆอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคมาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมล็อกอินโบนัสนะผมเมื่อเข้าตัวเกมนะครับก็จะได้รับทันทีครับผมเป็นไม้ขับคอยเหมือนเดิมนั่นเองนะผมหรือว่าทองเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เลยนะผมการแจกเปิดตำนานฟรีนั่นเองนะครับก็น่าจะได้รับกันไปแล้วทุกคนนะครับผมแล้วก็จะมีการแจก GP เหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ผมได้ทำการอัปเดตไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับเปิดสุ่มแล้วผมว่าจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็ยังไม่การันตีว่าจะได้ตำนาน 100% นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของไอคอนนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมผมเป็นแพ็คของแอดมาริดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นอีเวนต์เดิมนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่เล่นก็ไปเล่นกันได้นะผมสำหรับการเอาชนะบอท3ดาวนะผมแล้วก็จะได้เปิดฟรีแพ็ค iconic moment ทันที1ครั้งนั่นเองนะครับผมก็ ขอให้เปิดได้ตัวที่ต้องการแล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมของที่ผ่านมานะผมหรือว่าที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับผมหรือว่าอีเวนท์ที่ตัวเกมจะเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์ที่ 25ผมหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมตอน9โมงเช้านั่นเองนะครับก็ นี่เลยผมเป็นอีเวนต์ Super Star Challenge นั่นเองนะครับผมหรือว่าอีเวนต์แจกตำนานฟรีนั่นเองนะครับผมก็จะได้รับทันทีครับผมตำนานชัวร์ๆเลยครับผมการันตีว่าได้ตำนานแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะครับผมว่าจะได้ตัวไหนนั่นเองนะครับก็ขอให้ได้ตัวที่ไม่ซ้ำแล้วกันนะครับก็สำหรับอีเวนต์นะผมก็คือเป็น Super Star Challenge นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะผมก็จะมีการแจกบอลดำแล้วก็ตำนานนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อัปเดตไปแล้วนะผมไม่มีบอลดำแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ2อีเวนต์นะผมอีเวนต์แรกก็คือยิงให้ได้1ประตูขึ้นไปนั่นเองนะครับก็จะรับไปทันทีครับผมเป็น GP นั่นเองนะครับแล้วก็ อีเวนท์ที่2ครับผมเอาชนะบอท6ดาวให้ได้นั่นเองนะครับจะได้รับไปทันทีครับผมการเปิดแพ็คตำนานฟรีนั่นเองนะผมหรือว่าแจก Legend World Wide Club นั่นเองนะครับก็มี 55 ตำนานด้วยกันนั่นเองครับผมในแพ็คนี้ อันนี้ก็คือการันตีแน่นอนนะผมว่าจะได้ตำนานแน่นอน 100% นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ว่าจะเปิดได้ตัวซ้ำหรือว่าจะเปิดได้ตัวไหนนั่นเองนะครับก็จะมี 55 Legend นะผม 55 ตำนานด้วยกันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้นะผมสำหรับการอัปเดตกิจกรรมที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับโอเค หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my